วันแรกสวัสดีค่ะ
คุณแม่หนูคุณแม่พาหนูไปเล่นได้ไหม
ก็เดี๋ยวค่อยเล่นค่ะ ไปสวัสดีคุณครูก่อนนะคะ ไปเข้าห้องเรียนก่อนเดี๋ยวคุณครูพาเล่นค่ะ เนี่ยตัวนี้ก็มีเอาไหม เดี๋ยวแม่ใส่แมส
เดี๋ยวรอแป๊บแป๊บนึงเอาลงมา เอาลงมาก่อน
หนูมากับหนู บัดเมื่อไหร่ อ่ะ เขาเล่นแบบ อุ้มหนูแน่
มา
เดี๋ยวน้องค่ะ
ใส่ถือข้างวะ
ไปบ่ถึงทางเลย เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม แต่ไม่ถูกทาง วันแรกเป็นยังไงบ้างคะนี่มานั่งทางนี้ ไปทางนี้มันเป็นเปียก จับมือกันหน่อย
อย่าเล่นอันนั้น
โอ้ยโอ้ยยากขึ้นยากกินเลย จับมือกันหน่อยจับมือกันหน่อย
อย่าเล่นอันนั้น
เออเดี๋ยวคุณครูพามาเรียน เออทั้งนี้ทั้งนี้ คนหนึ่งก็ยังไปโรงเรียนไงหรอ ไปไปเร็วๆ ไว้นักเรียนเราจะ จับมือกันหน่อยจับมือกันหน่อยค่ะ
โอ้
อย่าเล่นอันนั้น
ก็จกถุงเท่นะ
เออเดี๋ยวคุณแม่พาไปเร็วๆ แม่ลืมเอกสารนะ
ไปเดินไป
มามา
มาลูกมา นี่ย้ำมังเหล่าใหญ่เลยลูก ดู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 พร้อมมากจัดให้มันเรียบร้อยก่อนนี่ได้หรอลูก บ่เดี๋ยวมันจะหนีบมือหนู นี่ค่ะเอามาฝากมันก่อนเด้อเดี๋ยวสิมาสมัครเนี่ย
อันนี้เลิกเรียนแล้วค่ะคุณ
นิดหน่อยบ่ทุกคนบอก เดี๋ยวเอกสารนี่สิเดี๋ยวเดี๋ยวมาเด้อ
มาลูกมาผู้เปิด
พูดไหน พูดไหนรอไปเลย เอาเดี๋ยวนักเรียนนี่พ่อจะแล้วนะ ไปไป เอาไว้กับน้องไหมคะเดี๋ยวไว้กับน้อง
ใส่รองเท้าเรียบร้อยก็มูอีก
ค่ะ
ไปไปดูหาน้องไปอยู่กับน้อง
ไปดูแลน้องนะคะ
<laughs> แล้วลิ้นตื่น ไปครับไป บ๊ายบายสวัสดีค่ะด้วยคุณแม่คุณพ่อเร็ว สวัสดีค่ะด้วย
บ๊ายบาย